สวัสดีค่ะมากินข้าวราดจานเดียวนะคะผัดขิง หมูค่ะจะบอกขิงไก่ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นขิงหมูนะคะนี่นะคะข้าวราดนะคะ ขิงหมูนะคะนี่ค่ะ นี่ขิงเยอะเห็ดเยอะด้วย วันนี้เราก็จะมีเป็นเมนูนะคะข้าวราดหนึ่งจานนะคะ ข้าวราดหนึ่งจาน มีเห็ดมีพริก ถ้าไม่เผ็ดนี่นี่ขนาดนี้ อืม กินก่อนนะคะเพิ่มกำลัง ถ้าเป็นเม็ดเล็กๆอะเผ็ด เนี่ยวิตามินเลยค่ะเห็ดเอขิงกับ กับเห็ดนะคะแล้วก็หัวหอมใหญ่ เป็นช่องรวมมิตรนะคะช่องเนี้ย ทั้งกินทั้งถ่ายนู่นถ่ายนี่ไม่ให้ นี่ค่ะ จะหมดแล้วค่ะเห็นเร็วๆกินแป๊บนึง อร่อยแล้วอร่อยอีกนะคะ เห็ดนะอร่อยค่ะเห็ดแบบเนี้ย สมัยก่อนเขาก็ผัดขิงแต่เขาก็ไม่ได้ค่อยใส่เห็ดนะ ใส่พวกผักแล้วมีขิง บางสมัยก่อนก็แบบผัดขิงอย่างเดียวก็ไม่มีผักอะไรรวมนะพอต่อมาก็พัฒนาการใส่ผักนู่นผักนี้ อร่อยหมดแล้วค่ะเนี่ย กินแล้วก็อร่อย หมูนุ่มนะคะ เพราะเราไปหมักเอาไว้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพักคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวกินต่อให้จบเลยนะคะขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ บ๊ายบายค่ะ